สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเอกสารฉบับหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นคู่มือศึกษาด้วยตนเองสำหรับคุณครู หัวข้อคือการวิจัยในชั้นเรียน แต่ว่าเน้นบริบทของการศึกษาพิเศษโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ หัวข้อนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะ เพราะมันเหมือนกับช่วยให้คุณครูมีเครื่องมือในการพัฒนาการสอน แล้วก็ปรับปรุงวิธีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ตรงจุดมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะคะกับนักเรียนกลุ่มที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ซึ่งเขามักจะต้องการแนวทางที่เฉพาะเจาะจงมากๆค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันหน่อย คำว่าวิจัยในชั้นเรียนเนี่ย พอฟังปุ๊บ มันดูวิชาการจ๋าเลยนะครับ ดูซับซ้อนเหมือนกันนะ
อืม จริงๆ แล้วแก่นของมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะคะ คือมันเป็นรูปแบบหนึ่งของที่เรียกว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการหรือ action research นะคะ
Action Research
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็มีชื่ออื่นอีกนะคะ อย่างการวิจัยในห้องเรียน หรือว่าการวิจัยโดยครูอะไรแบบนี้ แต่หัวใจหลักๆ เลยก็คือคุณครูเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนลงมือทำวิจัยในห้องเรียนของตัวเองเลย
อ๋อ ทำเองเลย
ค่ะ เพื่อแก้ปัญหาที่เจออยู่จริง ๆ หรือว่าเพื่อพัฒนาการสอนให้นักเรียนที่อยู่ตรงหน้าเราดีขึ้น มันจะเน้นความรวดเร็ว เห็นผล แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ทันที ไม่ต้องแบบรอสร้างทฤษฎีอะไรใหญ่โตเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเน้นปฏิบัติจริง แก้ปัญหาหน้างานในห้องเรียนเป็นหลักเลย ไม่ใช่แบบวิจัยขึ้นหิ้ง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วแนวคิดนี้จริง ๆ ก็สอดคล้องกับพรบการศึกษาแห่งชาติปี 42 ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ ที่เขาก็สนับสนุนให้ครูใช้การวิจัย เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว ประโยชน์ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ 1. คุณครูได้พัฒนาทักษะพัฒนาวิชาชีพตัวเอง 2. นักเรียนก็ได้รับการดูแลการพัฒนาที่ตรงจุดตรงความต้องการเขามากขึ้น
ครับผม
แล้วก็ 3. มันอาจจะเกิดเป็นนวัตกรรมหรือวิธีการสอนใหม่ๆ ที่มันเหมาะกับบริบทของห้องเรียนนั้นๆ จริง ๆ ก็ได้ค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ และทีนี้กระบวนการมันเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าคุณครูสักคนอยากจะเริ่มทำต้องมีขั้นตอนมีกรอบอะไรไหมครับ
มีค่ะ มีวงจรที่เขานิยมใช้กัน เข้าใจง่ายด้วย เรียกว่า PARO ค่ะ
PARO
ใช่ค่ะ มาจากแนวคิดของเคมิสกับแม็กแท็กการ์ดเป็นหลักการทำซ้ำๆเป็นวงจรเพื่อปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะคะ มี 4 ขั้นตอนค่ะ P คือ plan หรือวางแผน
Plan วางแผน
ค่ะ ขั้นนี้คือเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาก่อนเลยที่เจอในห้องเรียน หาสาเหตุจริง ๆ แล้วค่อยวางแผนว่าจะแก้หรือพัฒนาเรื่องนี้ยังไง
ครับ
ต่อมา A คือ act หรือปฏิบัติ
Act ลงมือทำ
ค่ะ ก็ลงมือทำตามแผนที่วางไว้เมื่อกี้เลย เช่น ลองใช้เทคนิคการสอนใหม่ หรือว่าสื่อใหม่ ๆ ที่เราคิดขึ้นมา
ครับผม
ขั้นที่ 3 O คือ observe หรือสังเกต
Observe สังเกต
อันนี้สำคัญมากคือต้องเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อดูว่าเอ๊ะ ผลลัพธ์เป็นยังไง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง
เก็บข้อมูลยังไงได้บ้างครับ
ก็อาจจะจดบันทึก สังเกตพฤติกรรม เก็บงานนักเรียน หรือทำแบบสำรวจง่าย ๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วสุดท้าย R คือ reflect หรือสะท้อนคิด
Reflect
ค่ะ ก็คือนำข้อมูลที่ได้จากตอน observe นะคะ มาวิเคราะห์ มาประเมินผลดูว่า เอ๊ะ มันได้ผลตามที่คาดหวังไหม เพราะอะไรต้องปรับปรุงตรงไหน แล้วผลตรงนี้แหละค่ะ ก็จะนำไปสู่การวางแผนในวงจรต่อไป หรือปรับแผนเดิมให้ดีขึ้นไปอีก
PROR วางแผนปฏิบัติสังเกตสะท้อนคิด ทำวนไปเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทีนี้พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ อีกไหมครับว่า เอาไปใช้จริงยังไง
มีค่ะ ในเอกสารมีกรณีศึกษาน่าสนใจนะคะ เป็นคุณครูท่านหนึ่งเจอปัญหานักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาคนหนึ่งไม่ค่อยตั้งใจเรียนแล้วก็ชอบรบกวนเพื่อน
ครับ ปัญหาคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ คุณครูท่านนี้ก็เริ่มจาก plan คือวิเคราะห์ปัญหาก่อน หาสาเหตุ แล้วก็ตัดสินใจลองใช้ข้อตกลงเกี่ยวกับพฤติกรรมในห้องเรียนทำความเข้าใจร่วมกันกับนักเรียน กับผู้ปกครอง อันนี้คือ act หรือลงมือทำ
ทำข้อตกลงร่วมกัน
ใช่ค่ะ จากนั้นระหว่างที่ใช้ข้อตกลง ครูก็ observe คือสังเกตแล้วก็บันทึกพฤติกรรมนักเรียนต่อเนื่องเลย เช่น นับเลยว่าวันนี้รบกวนเพื่อนกี่ครั้ง ไม่ตั้งใจเรียนกี่ครั้ง
เก็บข้อมูลจริงจัง
ค่ะ พอได้ข้อมูลมาครูก็นำมา reflect หรือสะท้อนคิด พบว่าเออพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยมันลดลงจริง ๆ นักเรียนควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น
โอ้โห เห็นผล
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่าเอา PROR ไปใช้แก้ปัญหาจริงในห้องเรียนได้
เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพเลยครับ ว่ามันคือการแก้ปัญหาที่จับต้องได้ ลงมือทำเก็บข้อมูลแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ อย่างเป็นระบบจริง
ใช่ค่ะ หัวใจคือตรงนี้เลยค่ะทำอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลสนับสนุน
ๆ สรุปแล้วนะครับ การวิจัยในชั้นเรียนก็เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญชิ้นหนึ่งเลย ที่ช่วยให้คุณครูเป็นเหมือนกับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนของตัวเองได้โดยตรงเลย พัฒนาทั้งตัวเอง แล้วก็ช่วยให้นักเรียนโดยเฉพาะเด็ก ๆ ที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยได้เรียนรู้ได้พัฒนาดีขึ้นจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้าคุณครูแต่ละคนเนี่ยลองสวมบทบาทเป็นนักวิจัยในห้องเรียนของตัวเองดู แม้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือปรับปรุงแค่จุดเล็ก ๆ ในห้องของตัวเองนะคะ แต่ลองนึกภาพตามดูสิคะว่า ถ้าเรื่องเล็กๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ ห้องเรียนพร้อม ๆ กันทั่วประเทศ มันจะสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่ายกระดับคุณภาพการเรียนรู้โดยรวมได้มากมายมหาศาลขนาดไหน นี่คือพลังที่อยู่ในมือของคุณครูทุกคนจริง ๆ ค่ะ